กะโอ้โหเล่นกีตาร์ mega มาแล้วนะจ๊ะตอนนี้โอ้ยโอ้โห ปูปังปูปังเลยทีเดียวเจ้า super mega มาแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกและความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแหม่เรียกได้ว่าวันนี้อยู่กับเกม พี่ดุกแม็กนีโต้ นั่นเองนะครับผมแหม่ เราไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรนะครับแต่เขาแบบใส่หมวกแบบว่าเหมือนเม็กซิโกเขาก็เรียกพี่ดุกแม็กนีโต้ แม่นิโมนั่นเองนะครับผมแหม่วันนี้ก็ผมเช่นเคยนะครับกับสามร้อย bit ครั้งละยี่สิบนะจ๊ะ auto ไปเลยจ้ะสามสิบครั้งไป ลุ้นกันนะครับว่าแมกนีโต้ของเรานี่มันจะเป็นแบบจังซี่นี่แมกนีโต้มันจะเป็นจังซี่วะ มาดุนกันนะไอ้ดุนดุนดุนอะไรวะเนี่ยมาลุ้นกันแล้วแมกนีโต้จะเป็นจังไหนนะ เอาแล้วมาตอนนี้พี่ดุกแมกนีโต้ไอ้พี่พี่ดุกพี่ดุกพี่ดุกเฮ้ยพันห้ามาแล้วนะครับโอ้โห เฮ้ยเย้แมกนีโต้ของเรานะครับควงปูนไอ้ควงปูนใหญ่ควงปืนขึ้นมาแล้วจ้ารางวัลก้อนโตมาจ้ะโอ้โห ดีดกีตาร์เลยนะจ๊ะ mega โอ้โหแล้วกีตาร์ mega มาแล้วนะจ๊ะตอนนี้โอ้ยโอ้โห ปูปังปูปังเลยทีเดียวจ้ะ super mega มาแล้วจ้ะตอนนี้โอ้โห แม่บอกมาพันสี่นิดๆแล้วนะจ๊ะโอ้โห แม่ แมกนีโต้ของเรานี่มันสุดโคตรเลยทีนี้จริงๆเลยนะจ๊ะแม่ตอนนี้ เอาว่ะมาอีกแล้วว่ะจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหเอาแล้วเจมาแล้วจังหวะนี้ยังไงจ๊ะโอ้ยกีตาร์พร้อมปืนจ้ะปืนพกลูกปืนพกคู่ตอนนี้พันแปดไปแล้วโอ้โหสองพันหนึ่งไปแล้วนะจ๊ะตอนนี้คูณแปดไปแล้วโอ้โหเจ็ดร้อยยี่สิบไปแล้วนะครับคูณเก้าไปแล้วนะครับโอ้โหสิบนัดไปแล้วนะจ๊ะคูณสิบไปแล้วคูณสิบเอ็ดไปแล้วนะจ๊ะตอนนี้โอ้ยคูณสิบสองไปแล้วจ้ะตอนนี้โอ้โห รางวัลก้อนโต เรียกว่าชักปืนขึ้นมาเลยทีเดียวนะจ๊ะตอนนี้โอ้โหดีดกีตาร์เป็นรางวัล mega โอ้โห แมกนีโต้ แมกนีโต้ของเราจ้ะโอ้ยโปงปังโปงปัง super mega แล้วจ้ะ แมกนีโต้ของเรานี่มันใช้ได้ใช้ได้เลยโอ้ยบวกมาพันเจ็ดนิดๆแล้วจ้าตอนนี้ โอ้โห พี่โด่งแมกนีโต้ของเรานี่มันของจริงนะจ๊ะโอ้ย แหมแต่อย่างนี้สิจ้าพี่โด่งแมกนีโต้ แม็กนีโต้นี่เขาเรียกพี่แต่ถ้าเกียร์ออโต้เขาเรียก วีออสเฮ้ยอะไรอะอะไรอะมั่วเลย อยู่ดีไปเรื่องรถอีกแล้วอะไรครับเนี่ย โอ้โห เรากำลังจะมารอลุ้นต่อนะครับกับข้าวเอ้ยอะไรอะโอ้รถกับข้าวกี่ผ่านแล้วก็กับข้าวตามเขาโอ้ไปใหญ่แล้วเรา อะไรครับเนี่ยโอ้โหแม็กนีโต้ของเราแล้วจ้าแบบนี้โอ้โหแม็กนีโต้เก็บเจ็ดไปแล้วจ้า triple kill ไปแล้วโอ้โห เอาโอ้ย โชว์ปืนอีกแล้วนะจ๊ะพี่โด่งแม็กนีโต้ของเราโอ้ย แล้วพี่แกนี่ควงกีตาร์มาดีดอีกแล้วนะจ๊ะโอ้โหเมกามาแล้วจ้าตอนนี้โอ้ยแม็กนีโต้ระบบโปดีเฮแม็กนีโต้ระบบโปดีเฮโอ้โห แหม่ มากับดวงอีกแล้วนะครับวันนี้พี่มากับดวงอีกแล้วนะครับ สามสิบตาแรกบวกไปสี่พันนิดๆแล้วอะโอ้โหเรียกได้ว่าแม็กนีโต้พี่ของจริง พี่แม่งของจริงว่ะครับนอนๆโอ้ย แม็กนีโต้โอ้ยแม็กนีโต้เลยนะพูดไปช้าแล้วอ่ะแม็กนีโต้เลย แม็กนีโต้เอาแล้วคูณหนึ่งแล้วนะจ๊ะตอนนี้ สี่พันหนึ่งไปแล้วนะจ๊ะตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าแม็กนีโต้ของเราสี่พันหนึ่งไปแล้วนะจ๊ะ โอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิจ๊ะนอนๆแม่แม็กนีโต้ของเรานี่แบบมันสุดยอดแล้วกัน โอ้ยโมเดโมเพลินไปอีกสัก สามสิบครั้งไป โอ้โหแม็กนีโต้ของเรานะจ๊ะตอนนี้ สามสิบครั้งแล้วนะจ๊ะตอนนี้เหลือยี่สิบหกครั้งแล้วนะจ๊ะ โอ้โหสี่พันนิดๆแล้วนะจ๊ะลดลงมาแล้วนะจ๊ะตอนนี้ยังไงแม็กนีโต้คูณหนึ่งไปแล้วนะจ๊ะตอนนี้โอ้โหคูณไม่ติดนะจ๊ะเอ้ย อาจจะเออจะจะคูณต่อแล้วโอ้ยเอาคูณสามแล้วเฮ้ยแม็กนีโต้เราคูณสามแล้วคูณสี่ไปแล้วโอ้ยแม็กนีโต้คูณสี่ไปแล้วนะครับตอนนี้คูณห้าไปแล้วคูณหกไปแล้วนะครับแม็กนีโต้ตอนนี้ห้าพันกว่าแล้วนะครับห้าพันสามไปแล้วคูณเจ็ดไปแล้วครับโอ้ยแม็กนีโต้ แม็กนีโต้อีกแล้ว โอ้โห บวกมาพันสามนิดนิดโอ้โหห้าพันสามแล้วเว้ยโอ้โหเปิดโทโบเลยละกันยี่สิบตาสุดท้ายนะจ๊ะ เรียกได้ว่ารอรุ้นกันเลยทีเดียวนะจ๊ะว่าแม็กนีโมหรือว่าแม็กนีโต้นั่นเองนะจ๊ะ ตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าพี่เป็นของจริงอีกแล้วนะจ๊ะตอนนี้เฮ้ยคูณสี่ไปแล้วเฮ้ยโอ้โหคูณสี่ไปแล้ว คูณสี่ไปแล้วครับท่านผู้ชมคูณสี่ไปแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหหกพันกว่าแล้วตอนนี้โอ้โหแม็กโอ้ยรางวัลโอ้โหรางวัลก้อนโต super mega มาอีกแล้วบวกอีกพันหก โอ้โห แม็กนีโต้เจ็บตาสุดท้ายนะจ๊ะกับหกพันเจ็ดยังไงลดลงมาเหลือหกพันหกแล้วตอนนี้บวกไม่บวกบวกไม่บวกไปแล้วเด้อบวกไม่บวกไปแล้วเด้อโอ้ยโอเคพอแล้วบวกมาหกพันห้านิดๆไปแล้วบ๊ายบาย